สำหรับเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศนะฮะวันนี้น่าสนใจทีเดียวโดยเฉพาะเนี่ยกรณีระหว่างทางด้านอิสราเอลกับฮามาสนะฮะเพราะว่า ล่าสุดนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลนั้นเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าพวกเขาเตรียมเปิดปฏิบัติการทางทหารที่ราฟาซึ่งเป็นเมืองชายแดนเนี่ยติดกับอียิปต์แล้วก็กาซาแล้วก็บอกด้วยนะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยนะ
ค่ะ
เท่ากับว่านี่คือเป็นการพ่ายแพ้
อืม
คือหลายฝ่ายเนี่ยพยายามที่จะบอกทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูว่าอย่ารุกเข้าไปราฟาเหตุเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีคนอพยพเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยนะครับคือ ล้านกว่าคนด้วยกัน
ค่ะอืม
ถ้าโจมตีเข้าไปเนี่ยมันจะมีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก แต่เนทันยาฮูบอกว่าไม่ได้เพราะถ้าปล่อยราฟาไว้ราฟาจะกลายเป็นที่อยู่ของกลุ่มฮามาส
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะต้องดำเนินการในการจัดการพื้นที่สำคัญแหล่งสุดท้ายสำหรับฉนวนกาซา
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าแล้วจะเอาคนไปไว้ที่ไหนเนทันยาฮูบอกเดี๋ยวเขาจะไปกั้นพื้นที่พิเศษให้
คือจะให้มีเส้นทางที่มันเป็นที่ปลอดภัย
ใช่
ให้ประชาชนอพยพได้
และไปอยู่ที่นั่นซึ่งเขาบอกว่าที่จะไปอยู่ที่ใหม่นั้นเนี่ยมันอยู่ติดกับทะเลแต่ว่ามันกันดารไม่มีสาธารณูปโภคใดๆเลย
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เลยจะกลายเป็นปัญหา
ค่ะ
ใหญ่สำหรับคนปาเลสไตน์
อืม
ซึ่งนี่เป็นคำยืนยันจากทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูนะครับว่ายังคงที่จะเดินหน้าในการจัดการกับทางด้านกลุ่มฮามาสที่อยู่ในปาเลสไตน์ครับ
ค่ะนอกจากนี้เนี่ยประชาชนหลายคนก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกลัวว่าจะกระทบกับตัวประกันที่ถูกคุมขังอยู่นะคะแล้วก็ประชาชนหลายคนก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อิสราเอลเนี่ยควรที่จะต้องมีการนำตัวประกันกลับมานโยบายต่างๆเรื่องของทางทหารต่างๆเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ผู้นำอิสราเอลจะต้องช่วยเหลือให้ตัวประกันกลับมาให้ได้ขณะเดียวกันหลังจากที่ผู้นำอิสราเอลได้มีการประกาศนะคะเรื่องของการเดินหน้าในการบุกราฟาเนี่ยก็มีการรายงานว่ามีการโจมตีทางอากาศเข้าใส่เมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาอีกครั้งช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมามีผู้ที่เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 44 ศพรวมไปถึงเด็กๆนับ 10 รายด้วยกันหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีเรื่องของประเด็นนะคะที่ทางด้านของชาติอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางอียิปต์กาตาร์นะที่ได้มีการหารือกันอย่างทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอียิปต์ออกมาระบุเลยว่าการโจมตีเข้าไปที่เมืองราฟาจะทำให้เกิดประเด็นต่างๆตามมามากมายโดยเฉพาะเกิดหายนะตามมาแล้วก็มีการกล่าวหาว่าอิสราเอลเนี่ยมีเป้าหมายในการขับไล่ปาเลสไตน์ออกจากดินแดนของพวกเขาในท้ายที่สุดรวมไปถึงอียิปต์ยังมีการเตือนด้วยนะคะว่าถ้าเกิดมีการอพยพชาวปาเลสไตน์เข้าสู่อียิปต์อันนี้ก็จะมีผลกระทบต่อสนธิสัญญาสันติภาพระหว่างทางด้านของอียิปต์แล้วก็อิสราเอลขณะที่กาตาร์อีกหนึ่งประเทศที่เป็นตัวกลางในการเจรจาเรื่องของสันติภาพเนี่ยก็มีการพูดถึงประเด็นเรื่องว่าถ้าเกิดอิสราเอลโจมตีเข้าไปที่ราฟามากกว่านี้ หลังจากนี้มาเนี่ยปัญหาต่างๆมันจะต้องตามมาอย่างแน่นอนด้วยค่ะ
ครับ
ขณะเดียวกันทางด้านของกลุ่มฮามาสนะคะออกแถลงการถึงประเด็นที่ผู้นำอิสราเอลเนี่ยได้มีการพูดถึงปฏิกิริยาต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการที่จะมีการโจมตีเข้าไปที่เมืองราฟาหรือแม้กระทั่งยังบอกด้วยว่าเรื่องของการเปิดเส้นทางกลุ่มฮามาสบอกว่าถ้าเกิดว่าอิสราเอลมีการปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินในเมืองราฟาเมื่อไหร่การเจรจาเรื่องตัวประกันจะเป็นอันสิ้นสุดทันทีขณะที่ฝ่ายความมั่นคงของอิสราเอลก็เชื่อว่ากลุ่มฮามาสยังมีการควบคุมตัวประกันไว้ที่ฉนวนกาซาอีกประมาณ 132 คนซึ่งมีชาวต่างชาติรวมอยู่ด้วยนะคะแล้วก็พลเมืองไทยเนี่ย8 คนด้วยกัน
ครับในขณะที่ทางด้านกลุ่มติดอาวุธกลุ่มอัลกอซัมนะครับซึ่งก็เป็นพันธมิตรกับกลุ่มฮามาสได้ออกแถลงการณ์นะครับบอกว่าใน 96 ชั่วโมงที่ผ่านมามีการโจมตีจากกองทัพอิสราเอลในฉนวนกาซาอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าทำให้ตัวประกันชาวอิสราเอลนั้นเนี่ย2 คนเสียชีวิตนะครับแล้วก็บาดเจ็บอีก8 คนอาการของพวกเขาประสบภาวะที่เป็นอันตรายเนื่องจากว่าเวลานี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าโรงพยาบาลต่างๆนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาตัวประกันเหล่านี้ได้นะครับขณะเดียวกันโฆษกกลุ่มฮามาสก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยกลุ่มฮามาสนั้นเนี่ยนะครับถ้ามีการโจมตีเข้าไปในราฟาก็จะนำไปสู่การหมดความอดทนและจะยุติการเจรจาเพื่อแลกเปลี่ยนตัวนักโทษทางด้านนายกรัฐมนตรี เบนจามินเนทันยาฮูนั้นพยายามที่จะหลีกเลี่ยง เรื่องของการแลกเปลี่ยนนักโทษด้วยการดำเนินการด้านมวลชนต่อไปไม่ว่าจะเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และภัยพิบัติด้านมนุษยธรรมรอบใหม่ในเมืองราฟาสิ่งที่นายกรัฐมนตรีอิสราเอลและกองทัพกำลังประสบตอนนี้คือความล้มเหลวที่สู้รบมา4 เดือนก็จะทำให้อิสราเอลเนี่ยไม่สามารถบรรลุเป้าหมายแม้ว่าสงครามจะยืดเยื้อต่อไป ในขณะที่สื่อมวลชนสหรัฐรายงานนะครับว่าเวลานี้อียิปต์นั้นก็ส่งคำเตือนไปถึงกลุ่มฮามาสว่าหากอิสราเอลไม่สามารถบรรลุข้อตกลงตัวประกันได้ภายใน2 สัปดาห์อิสราเอลนั้นจะเริ่มปฏิบัติการเข้าสู่เมืองราฟาครับ
ส่วนประเด็นเรื่องที่ก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของสำนักงานใหญ่ผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์เนี่ยที่มีทางด้านของสมาชิก 12 คนเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มฮามาสล่าสุดนี้นะคะนายอิสราเอลแคชรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลเนี่ยออกมาเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งโดยมีการบอกว่านายฟิลิปลาซารินีผู้อำนวยการสำนักงานใหญ่ผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในกาซาต้องลาออกทันทีหลังจากที่กองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลเนี่ยได้มีการเปิดเผยคือเขาไปพบว่ามันมีอุโมงค์ใต้ดินที่ขุดพบล่าสุดแล้วก็บอกว่าการที่ขุดพบล่าสุดนี้ไปเจอปากทางอุโมงค์อยู่ใกล้กับโรงเรียนที่บริหารโดยสำนักงานใหญ่ผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ปรากฏว่าเมื่อขุดพบลงไปเห็นว่าตรงนี้มันมีเส้นทางอุโมงค์เนี่ยลากผ่านข้างใต้สำนักงานใหญ่แล้วก็พบว่ามีการติดตั้งสายไฟความยาวราวๆ700 เมตรภายในอุโมงค์เชื่อมต่อกับสำนักงานใหญ่ผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์กองกำลังของอิสราเอลเนี่ยเชื่อว่าทางด้านของสำนักงานใหญ่ผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์นั้นเป็นผู้จัดส่งไฟฟ้าให้กับกลุ่มฮามาสเพื่อใช้ในอุโมงค์แม้ว่าฟิลิปลาซารินีมีการปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วก็ยืนยันว่าไม่รู้ว่ามีอุโมงค์เนี่ยลากผ่านสำนักงานใหญ่ ผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์และก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ของสำนักงานใหญ่ผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ได้มีการยุติการใช้สำนักงานใหญ่นี้ตั้งแต่ 12 ตุลาคมเมื่อปีที่ผ่านมาหลังจากที่อิสราเอลเนี่ยมีการเปิดปฏิบัติการสู้รบในกาซารวมไปถึงนะคะก่อนหน้านี้ที่ทางด้านของ UN เนี่ยได้มีการเรียกถึงการสอบสวนสืบสวนสำหรับ 12 คนที่ไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มฮามาสขณะที่เลขาธิการของ UN แล้วก็แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐออกมาปกป้องสำนักงานใหญ่ผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ว่ามีความสำคัญแล้วก็ไม่สามารถปิดได้เนื่องจากว่าเป็นหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือพลเมืองชาวปาเลสไตน์ค่ะ
ในขณะที่ทางด้านอิสราเอลนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยมีการรายงานข่าวกันนะครับว่าจะเข้าไปบุกเมืองราฟาทางด้านอียิปต์นะครับมีการให้ข้อมูลกับ The Wall Street Journal ก็บอกว่ารัฐบาลอียิปต์นั้นเนี่ยอาจจะระงับสนธิสัญญาสันติภาพฉบับปี 2522 ที่เป็นการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างอียิปต์กับอิสราเอลหากว่าอิสราเอลนั้นยังคงเดินหน้าเนี่ยในการปฏิบัติการภาคพื้นดินที่เมืองราฟาหรือผลักดันให้ชาวปาเลสไตน์นั้นต้องอพยพมายังคาบสมุทรไซนายทางตอนเหนือของอียิปต์ สถานีโทรทัศน์ของอิสราเอลนั้นรายงานนะครับว่าแหล่งข่าวระดับสูงโดยเฉพาะเนี่ยทางด้านพลโทเฮอร์ซี่ฮาเลวีประธานเสนาธิการทหารร่วมอิสราเอลไม่เห็นด้วยกับการที่เนทันยาฮูนั้นเนี่ยครับจะเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินในราฟาโดยบอกว่าแม้กองทัพมีศักยภาพเพียงพอแต่ปฏิบัติการนั้นเนี่ยมันจะไม่มีประสิทธิภาพหากขาดการสนับสนุนจากอียิปต์และก็แผนบริหารจัดการผู้ลี้ภัยในพื้นที่นะฮะคือตอนนี้เหมือนกับว่าทหารนั้นเนี่ยไม่เห็นด้วยแต่ว่าเนทันยาฮูนั้นก็ไม่ยอมต้องการที่จะให้มีการบุกภาคพื้นดินเข้าไปในเมืองราฟาครับ
ขณะเดียวกันนะคะทางการของอิหร่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนะคะบอกกับผู้สื่อข่าวในเมืองหลวงของเลบานอนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เนทันยาฮูหรือผู้นำของอิสราเอลนั้นโจมตีเลบานอนเต็มรูปแบบทางด้านของอิหร่านเองหรือแม้กระทั่งเลบานอนเองเนี่ยก็จะไม่ยินยอมเช่นเดียวกันนะคะขณะเดียวกันยังบอกด้วยว่าประเทศของอิหร่านเองเนี่ยให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลายกลุ่มในภูมิภาคทั้งฮิสบอลเลาะห์รวมไปถึงกลุ่มของปาเลสไตน์แล้วก็กลุ่มฮามาสซึ่งณตอนนี้เองเนี่ยประเมินว่ารัฐบาลของอิสราเอลจะไม่สามารถสู้รบได้ทั้งสองแนวหน้าคือไปสู้รบทางด้านของกลุ่มฮามาสหรือแม้กระทั่งของฮิสบอลเลาะห์เนี่ยเขาก็มองว่าอิสราเอลเนี่ยไม่สามารถเปิดการสู้รบได้ขณะเดียวกันนะยังบอกด้วยว่าแม้ว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาเนี่ยวันนี้หลายคนมองแบบนี้ว่ามันคือเส้นทางทางออกทางการเมืองของผู้นำอิสราเอลอย่างเนทันยาฮูแล้วก็มองด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการโจมตีของอิสราเอลหรือว่าการก่ออาชญากรรมสงครามปาเลสไตน์นั้นจำเป็นต้องมีการยุติหรือว่าหาทางออกให้เร็วที่สุดนอกจากนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านเนี่ยยังพบปะกับเจ้าหน้าที่หลายคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้นำของฮิสบอลเลาะห์หรือว่าจะเป็นประธานรัฐสภาซึ่งเป็นพันธมิตรของทางกลุ่มด้วยแล้วก็รวมไปถึงผู้นำกลุ่มติดอาวุธชาวปาเลสไตน์ขณะเดียวกันก็ยังมีการพูดคุยกันว่าวันนี้มีชาวปาเลสไตน์และก็กลุ่มปาเลสไตน์เท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจจุดหมายปลายทางของตัวเองค่ะ
ครับ ในขณะที่ทางด้านความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางตอนนี้เนี่ยครับมันดูเหมือนว่าจะลุกลามเข้าไปยังภูมิภาคต่างๆ
ค่ะ
นะครับล่าสุดนั้นที่สหรัฐอเมริกาปรากฏว่าฮิลลารีคลินตันซึ่งก็ ไปบรรยายเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียในนครนิวยอร์ก ปรากฏว่าเขาไปบรรยายเนี่ยเกี่ยวกับความรุนแรงทางเพศที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง เมื่อไปบรรยายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม มีคนลุกขึ้นตะโกนฮะ
To leave, the delegates will not
บอกฮิลลารีนะ
the building.
คุณคืออาชญากรสงคราม
Can you?
ประชาชนชาวลิเบียประชาชนชาวอิรักชาวซีเรียชาวเยเมนชาวปาเลสไตน์และเช่นเดียวกับชาวอเมริกันไม่มีวันให้อภัยคุณพร้อมบอกว่าแกจะถูกแผดเผา
อืม
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาประกบแล้วก็พาคนนี้ออกไป
ค่ะ
ฮิลลารีคลินตันเนี่ยก็กำลังจะบรรยายต่อ คนถัดมาลุกขึ้นอีกฮะ แทรกอีก
Okay.
บอกเคยทำสิ่งนี้เอาไว้ฉกฉวยผลประโยชน์จากความรุนแรงในลิเบีย
Let me thank
คุณอ้างความชอบธรรม
for coming
กับการปฏิบัติการ ทหารของ
because this is such an important
สหรัฐ คุณโกรธจัดต่อความรุนแรงทางเพศ
subject, as you just heard
คุณควรพูดถึงความรุนแรงทางเพศในปาเลสไตน์
Milan, it's one
ความรุนแรงทางเพศที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ในทุกวันนี้
she and on for decades,
ฮิลลารีคลินตันบอกว่ามีสิทธิ์มาประท้วงนะ
and
อืม
ครับมีเสรีภาพในมาประท้วงแต่ไม่ควรมาก่อความวุ่นวาย
kind of
ค่ะ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
hear from
หิ้วปีกออกไปอีก
panelists today.
คือฮิลลารีคลินตันนั้นเนี่ยครับเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศ
It's important we, okay,
ปี 2009 ถึง 2013 ตอนนั้นเนี่ยก็คือบารักโอบามาเ
all right, we're gonna,
ค่ะ
ป็นประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ สิ่งที่เธอทำนั้นเนี่ยก็คือว่า
why don't all
เธอมีการ ส่งทหารเข้าไปอัฟกานิสถานติดอาวุธเนี่ยนะครับ
interrupt me, interrupt panelists so that we don't
ให้กับนักรบญิฮัดที่ต่อต้านรัฐบาลในขณะนั้น
when we have
นะครับกับของซีเรีย
real experts.
ก็คือ ประธานาธิบดีบาซาอัลอาซาดสนับสนุนนาโต้เนี่ยเข้าแทรกแซงในลิเบีย และ
I think it's
สิ่งสำคัญก็คือว่าโค่นล้มอำนาจของมูอัมมาร์กัดดาฟี
important. On
แล้วเขาถูกสังหารเสียชีวิตด้วย
people are free to protest, but they
ตรงนี้แหละ มันก็เลยทำให้หลายฝ่ายนั้นเนี่ย
events
มองว่าเขาคืออาชญากร
and that is
ในขณะที่
the
เรื่องราวของอิสราเอลกับปาเลสไตน์ฮิลลารีคลินตันนั้นแสดงออกอย่างชัดเจนว่าสนับสนุนอิสราเอลมาอย่างต่อเนื่องในขณะที่เธอดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในขณะนั้นแล้วเคยสนับสนุนอิสราเอลเนี่ยให้ทิ้งระเบิดใส่เลบานอนเมื่อปี 2006 เธอวิพากษ์วิจารณ์เสียงเรียกร้องให้หยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในปัจจุบันนี้ก็บอกว่า อิสราเอลนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตนเองนะครับตรงนี้เองก็เลยทำให้ หลายฝ่ายนั้นมองว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ที่สนับสนุนความรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้และในอดีตที่ผ่านมาหลายๆพื้นที่ ในขณะที่ลินดาโทมัสกรีนฟิลด์เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำสหประชาชาตินะครับก็ออกมาบอกเหมือนกันว่า เธอเองก็ถูกกระทำเช่นเดียวกันมีผู้ประท้วงเนี่ยไปประท้วงเธอในห้องประชุมบอกว่าให้ปลดปล่อยปาเลสไตน์ ก็คือเรียกว่าตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายนั้นก็เริ่มออกมากดดันบุคคลสำคัญสำคัญในสหรัฐอเมริกา